และนี่ก็คือเครื่องซีลสุญญากาศรุ่น VAC สามศูนย์หนึ่ง รุ่นใหม่ ซึ่งตัวนี้จะมาพร้อมแรงดูดมาตรฐานถึง ลบหกสิบ เค พี เอ หรือ ศูนย์จุดหก บาร์ สามารถซีลได้ทั้งแบบดูดสุญญากาศและซีลปากถุงได้ในเครื่องเดียว และมีปุ่มกดสองข้างแบบนี้ไว้เปิดฝาเครื่องนะครับ เดี๋ยวผมพาไปดูฟังก์ชันในการใช้งานกันดีกว่า อันแรกจะเป็นเลือกโหมดแห้งหรือเปียก อันที่สองจะเป็นซีลธรรมดา และอันที่สามจะเป็น vacuum หรือสุญญากาศ ปุ่มที่สี่คือปุ่ม stop หรือหยุดนะครับ นี่เดี๋ยววันนี้เรามาทำถุงจีบข้างนะครับผม เราจะอัดข้าวให้แน่นๆสวยๆเหมือนในห้างกันเลย นี่เราต้องมีบล็อกข้าวก่อนนะครับ จากนั้นเราก็เอาบล็อกข้าวของเรานะครับ ใส่ลงไปได้เลย จากนั้นก็ปิดฝาให้เรียบร้อยนะครับ แล้วเราก็กดปุ่มทำงานเครื่องได้เลย ซึ่งเครื่องตัวนี้จะนิยมใช้กับถุงซีลสุญญากาศลายนูนและถุงซีลแบบจีบข้าง ใช้กับอาหารได้อย่างปลอดภัยและยังช่วยยืดอายุการเก็บรักษาได้ยาวนานยิ่งขึ้น เมื่อเสร็จแล้วก็จะออกมาเป็นแบบนี้เลยครับ นี่ซีลแน่นๆแบบนี้เลยไร้อากาศอยู่ข้างในด้วย นี่ และหากใครที่สนใจสามารถทักหาเราได้เลยที่ Samurai Kitchenware แล้วเจอกัน อี พี หน้าครับ บ๊ายบาย